กังวลอะไรไหมตอนนี้ว่าวันนี้จะวิ่งได้ไหม ที่เห็นตรงนู้นเขาไม่ได้มีเทศกาลแจกฟรีกินเจหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่เราต้องหนีขึ้นมาข้างบน
นี่มันโชว์รถหรือตลาดนัด ถ้าเป็นต่างประเทศมันมีไหมญี่ปุ่นมีแต่บ้านเราที่ออก feeling ต่างกันเลยไหมครับจากดีเซลเป็นเบนซิน
ต่างกันเยอะกูไก่หาดใหญ่พิโรยกล้อโอเคนะครับ
ต่างอ๋อไก่หัดโรยกล้อ โรยกล้อในตำนาน
ขอฟังเสียงหน่อย ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เราก็ยังอยู่กับ Streetdocfest เช่นเคยนะฮะ
แต่เราต้องหนีขึ้นมาข้างบน
นี่เราเหมือนหนังซอมบี้วันนี้วันที่3นะเป็น Benzine Day แต่ว่าการวิ่งโชว์ drag หน้ายาวเนี่ยมีทุกวันแต่ว่า 2 วันแรกเนี่ยเสี่ยยูรถวิ่งไม่ได้วันนี้เขาบอกว่าบูใช่ไหมตูนเขาบอกเต็มที่เบอร์เกียร์เบอร์คลัตช์ทำไมไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยครับผมหนีมาอยู่ข้างบนนั้นเนี่ยอยู่บน barrier เนี่ยอยู่กับตูน Street Dog เนี่ยฮะคนให้ความสนใจทั้งรถ Space Frame Pro Truck แล้วก็หน้ายาว ที่เห็นตรงนู้นเขาไม่ได้มีเทศกาลแจกฟรีกินเจหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ นั่นคือเจยูเสื้อฟ้าอภิชาติฟาร์มจะเอารถหน้ายาวเข้าไปวิ่งโชว์นะฮะหลังจากที่วิ่งไม่ได้มา 2 วันแรก เดี๋ยวไปรอดูกันนี่ครับคนยังเดินเข้าลานมาอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะวันนี้โอ้โห เยอะจริงๆ ประธานเอาจอมสังหารออกไปโชว์ตอนนี้มีรถแข่งกี่คันครับ
รถพวกเนี้ยผมมีคันเดียว
ถ้าเป็นหน้ายาวเป็นคันเดียว
ต้องตัวอ้าว
มีคันเดียวครับ
ไอชิบหายมึงใส่สีเขียวไม่ให้กูดูแล้วกูจะรู้ยังไงว่าสีเขียวเปล่า
แล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นที่เป็น drag อะ มีไหมกระบะโปรซิ่งไม่มีเลย
เล่นแบบสุดเลย
เล่นรุ่นใหญ่ไปเลย
ถอนตัวนะอ่ะคนนู้นถอนตัวใครสีเขียว
เพิ่งเสร็จด้วยคันนี้
ใช่ครับ
ถ้ามาถึงอยากมาลองหน้ายาวครับหรือว่าเป็นที่ไฟกับเพื่อนคุณเอมเอกชาติหรือเปล่าหรือยังไง
ไหน น้องตัวเล็กไปครับ น้องตัวเล็กไปข้างหลังยกมือ
เกี่ยวไหม
ผมเป็นคนซื้อก่อนมันผมซื้อก่อนมัน
เสื้อแขนแต่เสื้อเชิ้ต
อ้าวเหรอ
แล้วผมเป็นคนไปเล้ามัน
ดำมานี่
อ้าวเหรอ
เวลาผมเล่นอะไรอ่ะ
มานี่มึงอะ
ผมก็จะชวนมันเล่นด้วย มันจะได้ไม่เหงา
อือฮึ
ผมซื้อรถ circuit ผมก็จะโทรไปบอกมันว่ากูซื้อรถ circuit แล้วนะ
เขียวเดี๋ยว
มึงซื้อรถ circuit ด้วย มันก็จะหา
เขียวลายขาว
อ๋อ
แบบผมซื้อหน้ายาว
เข้ากับทีเหรอ
มึงเอาซื้อทำหน้ายาวมาแข่งกับกู
อ่าฮะ
เจ๊หันไปทางโน้นดิ
อะไรประมาณนี้ครับ
เห็นว่า2 วันก่อนหน้านี้คือมีปัญหาตลอด
วันแรก
โอ้ยเหี้ยกางเกงในโคตรเก่า
คลัตช์ระเบิด
อือฮึ
เลยสัตว์
เมื่อวานนี้สปายเกียร์ขาด
ไม่ไอ้เหี้ยแล้วเขียวมึงโคตรเหี้ยเลย
วันนี้ก็ ทำมาครบ3 วันเนี่ย
ถามพี่ข้างพี่ครับ
ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
สีเขียวแม่งเหี้ยมากไหมเขียวนิดเดียว
เครื่องบินขึ้นทุกวันเลย บินมาส่งอะไรครับ
ใช่ครับสีเขียวมึงเหี้ยมาก
คือเบิกของทุกวัน กังวลอะไรไหมตอนนี้ว่าวันนี้จะวิ่งได้ไหม
กางเกงชายเขียวไว้
กังวลทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง
อะไรไหมแม่งโคตรยาวเลย
แต่ก็ ทำดีที่สุดแล้ว ผมก็เต็มที่สุดแล้ว
อือฮึ
เพราะมันแตกหักแล้ว
อือฮึ
มา
ทีนี้มันแรงอ่ะมันเร็วใช่ไหม
สองคนนะ สุภาพสตรี
มันเกินอ่ะมันก็แบบ
ท่านหนึ่งนะครับสุภาพบุรุษนะครับ
มันก็อาจจะมี
มึงไปคุย
ตอนนี้นี่คนเยอะจริงนะจากในลานแล้วก็บริเวณริมหาดนะครับก็มารอลุ้นว่ารถของเสี่ยยูจะได้วิ่งไหมวันนี้หลังจากที่ 2 วันก่อนหน้านี้มีปัญหานะปล่อยให้รถ Space Frame ของโน้ตนัทวิ่งอยู่ 2 คันนะฮะเดี๋ยวรอดูกันตอนนี้คนเยอะมากจริงครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคได้
ได้อยู่ได้อยู่ที่แน่ๆรถวิ่งได้สร้างความสนุกให้คนสงขลาแต่มึงต้องกลับไปทำการบ้านว่าต้องเชือดไก่กี่ตัวค่าเกียร์มึงอันนี้
<laughs> อันนี้จะกระตุกล่มด้วยไหมเนี่ย
ไม่
อ๋อไม่ได้ยาก
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
อ๋อคันนี้แค่ไปโชว์ให้เห็นเฉย
อยากให้เบสกดเต็มๆขอเสียงเชียร์ให้กับตัวขี่ผมหน่อยครับตบมือ ไอ้เบสอย่าให้กูเสียหน้านะพี่
ตอนนี้ เตรียมพร้อม
ตัวขี่เราเหนื่อยแล้วคุณเบสลงคันนู้นขึ้นคันนี้ เราเสร็จจากตรงริมหาดไปแล้วนะฮะผมก็เดินเข้ามาดูภายในลานกิจกรรมนะก็คนยังเยอะเหมือนเมื่อวานเลยนะไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินเดี๋ยวเรามาดูรถในงานมันดีกว่าเดี๋ยวเหมือนเมื่อวานที่คนเยอะแล้วเราไม่ได้ดูนะครับผมถ่ายรูปใช่ไหม คันนี้รถคุณเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็น E30 ตัววัสดุคืออะไรครับไฟเบอร์หรืออะไร
เป็นเหล็กเลยครับ
โปรงเหล็กเหรอขอให้ดูหน่อยขอให้ดูหน่อย มือผมแน่นไปหมดเลยเครื่องอะไรคันนี้
SR พี่แต่ยังไม่ได้ล้างเลย
เหมือนพูดดักว่า
พูดดักไว้ก่อนว่าจะ
จะเปิดขอบคุณมากครับนี่เมื่อกี้ FC จะมาขอถ่ายรูปเลยจับถ่ายคลิปซะเลย ถ่ายรูปพี่ตั้มได้ครับพี่ตั้มอยู่หลังบูธนะ ไม่เกี่ยวกู มีคนซื้อครับตบมือฮะ นี่มันโชว์รถหรือตลาดนัดวะเนี่ย
ช่วงนี้ร้อนพี่
Street Dog คนก็เยอะ ติดเมทัลคนก็เยอะอีแบงค์อยู่นี่ โอ้ยคนเยอะมากจริง ที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นบูธของ Street Dog กับ Street Metal นะเอาของมาขายแต่เราไม่ได้ทำมาต้องขอโทษทุกท่านจริงๆนะครับบางทีอาจจะมารอซื้อของกันจอบสังหารมาจอดอยู่ตรงนี้สไลด์มาจากพี่เฮงเลยเพิ่งเสร็จ เวอร์ชั่นใหม่เดี๋ยวพี่โก้น่าจะไปถ่ายใน Street Dog รอดูแล้วกันมาสะดุดตากับคันนี้เดี๋ยวคุยกับเจ้าของรถก่อนดีกว่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับบาง
ผมดียะ
ขับมาจากไหน
ยะลาทะเบียนก็ยะลา
ทะเบียน ยะลามาเลยเลขสวยซะด้วยถ้าดูภายนอกอาจจะไม่มีอะไรนะคันนี้แต่โดนใจมาก accessory เยอะผมสะดุดจากกระเป๋าก่อนเลยนี่แขวนอยู่ด้านหลังนี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าเขียนว่า Civic เลยนะบางบอกว่าเจอมาแบบฟลุกๆด้วย
ใช่
แต่ไม่ต้องบอกราคาแล้วกันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะอิจฉา
ครับผม
อันนี้คือแบบ clean ทรงเดิมๆอันนี้เป็นสีเบอร์บ้านเราใช่ไหมบาง
ใช่สีบ้านเรา PG 27ไง
ที่มันออกมาพร้อมกับสีส้มอะไรพวกนั้นถ้าเป็นต่างประเทศมันมีไหมญี่ปุ่นหรืออะไรไม่มี
สีส้ม ครับ ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่บ้านเราที่ออกเขียวโทนนี้มา
บ้านเรายัง ใช่
แล้วเหมือนสาวว่ายุคนั้นจะขายไม่ดีด้วยใช่ไหม
มันไม่มีใครซื้อไงณตอน
สีมันแปลกนะยุคนั้น
มันแปลกไง
แต่พอมาเป็นยุคนี้กลับแบบ ดูน่าสนใจ
มันของแรงใช่ของแรงมันหายาก
ทั้งส้มทั้งเขียวโทนนี้เลยนะสีโรงงานแหละแต่ว่าเป็นสีทำมาแต่ว่าเอาเบอร์
ครับ กับสีมา
ให้มันใกล้เคียงหรือว่าเบอร์มันเลย
เบอร์มันเลยครับ
เบอร์มันเลย
ครับ
ล้อนี่เห็น
ล้อ
clean อย่างนี้นี่คือ Mugen
Mugen RG ครับส่วนมากมันเป็นขอบ16ชุดนี้มันเป็น15
กว้างเท่าไหร่ครับบางสเปคนี้ล้อ
6 ครึ่ง
6 ครึ่ง
ครับ
ออฟ
น่าจะ 40ครับ
4ใช่ไหม 40นะครับผม4ล้อเลยใช่ไหมเป็นสเปคนี้ใส่สเปคนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือว่ามีชุดอื่นเปลี่ยนก่อนไหมมี Mugen gen อื่นไหม
4 ล้อ ไม่มี ละ
M7 อะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีละ <laughs> ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> อันนี้นี่ลิ้นบางบอกภูมิใจนำเสนอเหมือนกันอันนี้เป็น Mugen เหมือนกัน
ใช่รุ่นนี้มันหายากไง
เขาเรียกไปยังไงเป็น gen หรือเป็นอะไรบาง
เป็นเจนมันจะมีเจน1เจน2อันนี้เจน2แต่บ้านเราส่วนมากมันเป็นเจน1มันจะเป็นมันจะทึบ
นะฮะ ตรงนี้จะถือไป
ใช่อันนี้มันจะมีช่องลมอยู่
ไปได้มายังไงครับวันนี้
แต่นี่ได้ฝั่งมาเลย
ฝั่งมาเลเพราะอยู่ยะลาก็ข้ามไปมาเลบ่อยแล้วมาเลก็เรียกฮอนด้าเยอะ
ใช่ ใช่ไปแลกลิ้น Spoon
อ๋อเอา Spoon ไปแลกเพราะเราตั้งใจจะเก็บ
ครับ
Mugen ถูกไหมครับก็คือเอาลิ้นมาแล้วก็ไปทำสีพร้อมกับที่ทำตัวรถถูกไหมฝาคือยังไงครับบางฝาเข้าบาร์วันนี้
ใช่ ครับ ใช่ ไอ้นี่บ้านเราเพราะว่าแคมเดียวมันไม่มีแท้ไงแต่ว่ามีโปรเจกต์อยู่ไง
บ้านเรา จะวางเป็นอะไรครับ
B6A
B16
ใช่ พร้อมฝาเต้นโซอา
อยู่ในเครือ Mugen
อาค่าใช่
ตอนแรกเป็นคาบูมาเลยไหม
คาบูเลยเดิมๆเลย
อันนี้รถยุคนั้นหรือว่าเพิ่งมาซื้อตอนหลังครับมีตั้งแต่ตอนยุคมันออกมาเลยป่ะ
ก็ ไม่เพิ่งซื้อเหมือนกันใช่
เพิ่งมาซื้อตอนหลัง ก็เปลี่ยนจากคาบูเป็นหัวฉีด
ใช่
เอาฝามาประกบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไฟเป็นของญี่ปุ่น
มาประกบ ไฟก็ของญี่ปุ่น สแตนเล่
สแตนเล่ทั้งสองดวงเลยใช่ไหมทั้งไฟหน้าไฟมุมเลยใช่ไหมผมว่าถ้าเปิดมาแล้วเป็น
ครับใช่ครับครับผม
B16 จะหล่อกว่านี้เยอะเลยแบบเนียนๆแต่เดี๋ยวบางบอกมีโปรเจกต์ทำอยู่
ก็ มีโปรเจกต์อยู่เพราะว่ากระจกชาก็น่าจะปีหน้าเปลี่ยน
จะเปลี่ยนทุกบานเลยปะ
6 บ้านเลย
โอ้โหบานเลย
ครับมีของอยู่แล้ว
มีของแล้วด้วย
ครับ
อ่ะพูดง่ายๆคือรอเวลาอย่างเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูภายในหน่อยบาง
ครับ
เดี๋ยวให้บางแนะนำนี่อีกหนึ่งจุดสนใจที่ผมเดินผ่านมาคือนี่ครับ คำว่า Civic มันคืออะไรครับบางอธิบายหน่อยเป็นภายในอะไรก่อนถูกไหม
ภายในอเมริกาเขียวกระสอบอเมริกา20 ปี
อ่าฮะ
ก็ครบนั่นแหละเท้าแขนอะไรมีครบ
คอนโซลตรงหน้าตรงนี้ก็เป็นสีเทา
สี เทามันเป็นสเปคสีเทา
อ่าฮะ มีไฟตัดหมอกมีสวิตช์อะไรครบ
ใช่แต่ตัวนี้ก็น้อยมากเลยส่วนมากมันจะเป็นปรับไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้สามสายอ่ะ
ครับ อ๋อเป็นไฟฟ้าสามสายแล้วหน้าตรงหน้าเต็มอะไรนี่ครบไหมฮะ
ปุ่ม ครบ
ครบหมดนะนี่มีพลุมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะมีพลุฝั่งนู้นด้วยตรงเนี้ยบางมันเป็นเขาเรียกว่า
มี ใช่ใช่
access
ก็ใช่
ซื้อเพิ่มมา
ใช่
แต่ว่าไม่ได้สร้างเองอันนี้
ไม่ได้สร้างไม่ได้สร้าง
กระบวนการมันคือแล้วคุมตัวเบาะไว้
หุ้ม ใช่
เผื่อเรานั่งแล้วเหงื่ออะไรอย่างงี้เป็นคราบใคร
ใช่ ใช่สะ
ไปได้มายังไงครับวันนี้
ก็เก็บมานานแล้ว
เก็บมานานก็คือถ้าเป็นภายในตัวอเมริกาเนี่ยจะพับได้เหมือนกันแต่ว่าข้างหลังจะไม่ได้เป็นกล่องเหมือนพวกตัวญี่ปุ่นอิฐน้ำเงินอะไรอย่างนั้นจะเป็นไม้แหละเป็นตัวปิดจะเหมือนตัวบ้านเราแหละพูดง่ายๆแต่ว่ามันจะต่างกัน
พับได้ ไม่ ใช่ มันจะมีไม้แต่เนี่ย ใช่แต่ มันต่างกันเพราะว่าของอเมริกามันไม่ใช่ไม้อัดไง
แป๊บนึงนะครับผมก่อนเปิดกุญแจโชว์กุญแจด้วยฮะ
เดี๋ยว ครับ
อันนี้คือกุญแจแบบไหนครับ
แจก็20 ปีไง
20 ปี
คู่กับภายในกระสอบเขียว
อ่ะฮะอ๋อ
ใช่เพราะว่าเนี่ยโลโก้
นี่มีเพจด้วย
มีเพจด้วย
20 ปีนะครับผมไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมดูเบ้าประตู
อ๋อเนี่ย
นี่ ตรงนี้มันคือระบบอะไรครับบาง
เซนเซอร์ไงมันเป็นรีโมทไง
นี่ แต่ว่าตรงรุ่นของยุคมัน
อินฟราเรดตัว ใช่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 
ก็มีราคาเหมือนกันในตัวนี้ก็มีราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเห็นสภาพเดิมๆอย่างนี้เก็บรายละเอียด
ก็มีอยู่ตอนนี้ขายอยู่ครับ
detail
ครับผม
เดี๋ยวบางเปิดให้ดูท่อก็ Mugen ใช่ไหมครับ
Mugen แท้ครับ
นี่ท่อ Mugen แท้นะครับ
ก็ภายใน
นี่ จะเปิดเหมือนบ้านเราแหละเป็นไม้แต่ว่า
ใช่แต่ว่ามันเป็นอเมริกาไงมันจะเป็นแบบนี้
นี่ มันจะพูดง่ายๆว่างานมันจะสวยกว่าแล้วพูดตรงๆงานมันจะสวยกว่า
ใช่ ใช่
มันมาทั้งชุดเลยป่ะบางหรือว่าบางแยกมา
แยกมา
อ้าวเหรอ ข้างหน้านี่ข้างหน้าข้างหลังนี่มาพร้อมกันไหม พร้อมกันแต่พวกนี้แยกมาพวกไม้ปิดนี่
แยกใช่ใช่
ถ้าเป็นบ้านเรามันจะพับไปทั้งบานเลยแล้วมันจะเป็นเหมือนหนังแบบหนังเทียมอ่ะแต่ผมสนใจกระเป๋ามากกว่า
ใช่ <laughs>
ไม่เคยเจอเลยกระเป๋าในรถเนี่ย
หายากหายากเลยตัวนี้ใช่
โอ้โห นี่มาจากยะลาแล้วเดี๋ยวก็จะขับกลับป่ะบาง
ยัง กลับบ้าน
กลับเลยนี่ดูอันนี้ก็ต้องเป็นไฟยาว
ตัว ไฟยาวถ้าสองชิ้นมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะมีคาบ
มันจะคาบแต่นี่ชิ้นเดียวมันจะเป็น
อันนี้เป็นไฟยาวชิ้นเดียวแก๊ปหลังคาไฟยาวชิ้นเดียวก็คือพอได้ของมาแล้วก็ทำสีทีเดียวให้มันเป็นโทนเดียวกันหมดเลย
ครับก็ ทำใช่ ใช่แหละ
ลองคิดสภาพดูนะครับถ้าคันนี้นะครับเป็นเครื่อง B แล้วก็จกชา
รอยเยอะ
คือทำแน่แหละเพราะของมีแล้วใช่ไหม
ทำมีของอยู่แล้วก็เก็บรายละเอียดนั่นแหละคิ้วก็ตัวนอกมันจะเต็มไง
ของแล้ว อือฮึ อ่าฮะ
มันจะเป็นพลาสติกจะเป็นกิฟไงมันดูตรงนี้
มันไม่ได้แปะ
ใช่มีน็อต
ของ มันจะเป็นกิฟแปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วมันจะแน่นกว่าไม้ขาวด้วย
ใช่ ใช่ ไม้ขาวครับ
เป็น TCS ยัง
TCS เก็บอยู่ที่บ้าน
เก็บนั่นไง <laughs> รอเปลี่ยน B16
ใช่เพราะว่ามันมาทั้งชุดไงเราก็ใส่สายไฟทั้งคันอ่ะใส่ไม้ปุ๊บปกติเลยเพราะว่าใช้ได้เลยไง
แล้วเดี๋ยวเป็นไมค์ BCS อือฮึ นี่ครับด้านหลังมีอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะควันขโมงเลยนะฮะระหว่างที่เราคุยกับบางอยู่โหคันนี้เดียนชอบชอบชอบคุยกันไม่ต่อไม่ได้แล้วบางปิดรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวควันเข้า
โอ้ย ก็พวงมาลัยผมได้ ไม้เขาเก็บไง
ใหม่จริง
ใช่มัน
ของว่าผมตอนนั้นก็ได้มาก็ใหม่แล้วนะแต่ของบางนี่กริปเลยนี่ก็แอบแปะติ๊กเกอร์รอ cam คู่
รอเลย
ดูเอ้า overhead camshaft แล้วเนี่ยแต่ว่าเครื่องอะเป็น
ใช่
cam เดียวอยู่แต่ว่าแปะ cam คู่รอแล้วคือวางแน่คือ Honda ก็เล่นกันทั่วไปแหละแต่แบบโอ้โหคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เนียนๆมากเลยขึ้นไป Honda Fest กับเขาบ้างไหมฮะ
ก็โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ไปหน่อยนะบางอยากให้คนอื่นได้เห็นว่ารถเนียนๆอย่างนี้
<laughs> ได้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมไป
ได้เลย detail บางก็ไม่ได้แพ้รถกรุงเทพหรือรถที่ไหนเลยจริงคือเก็บรายละเอียด
ครับ เพ ราะว่าตอนแรกอ่ะผมกะว่าจะเก็บภายใน
มาก อือหือ
SIR ไงเพราะว่าฝาตกขอบ15
อืม
ก็มีเก็บอยู่นะ15 14 13ภายในก็ตอนแรกผมจะใส่ภายในตุ๊กแกว่าเอ๊ะเขียวมีไงนอกเขียวในเขียวใช่
อ่าฮะคอนเซปต์เขียวไปเลย
ใช่ภายในตุ๊กแกก็มีเก็บอยู่ที่บ้านอยู่
อ่าฮะมีอยู่มีกี่ชุด
ตอนนี้
มีกี่ชุด
กระสอบครีมชุดหนึ่งตุ๊กแกชุดหนึ่งก็เขียว
โอ้โห เรียกได้ว่ามาเจอตัวจริงของสามมะตูมเรามาเจอเพชรอยู่ในยะลาอยู่ที่นี่เองสาย
ครับ
Honda ขอบคุณบางมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับ
วิ่งผ่านเฉยๆเฮ้ยไม่ได้ดิมึงเบิ้ลมาขนาดนี้มึงบอกวิ่งผ่านเฉยๆขอฟังเสียงหน่อย ขอว่าหาอะไรครับคุณพี่ คุณพี่ไม่ได้สีสว่างคุณพี่แม่งเสือโคร่ง ถือว่าแจ๋วครับเยี่ยมครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คันนี้หล่อมาก สวัสดีครับกลับแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จริงๆวันนี้มัน Benzin Day นะฮะแต่ว่าเห็นเป็นกระบะแต่ไม่ได้ผิดคอนเซปต์นะเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนเครื่องมาแล้วเป็น 1JZ Turbo คู่ใช่ไหมป๋า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมเอ่ย
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ครับพี่บ่าวแสงจันทร์ฟาร์มครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไรครับฟาร์ม
ครับผมฟาร์มไก่ไข่ครับ
อันนี้คือรุ่นอะไรครับป๋า
body รถก็คือ isuzu ดากอน10 ประตู
แต่ว่าเปลี่ยนเครื่อง
จากเครื่องเดิม
เดิมมาเท่าไหร่
3,000 ซีซี
3,000
ดีเซล 3,000 ก็เปลี่ยนมาเป็น 1J โบ
ทำไมถึงเปลี่ยน
ชอบ
ชอบ
เบนซิน
รถของมันก็ยุคประมาณ 90 ป่ะ
ใช่ยุค 90 ครับ
90 ก็คือยุค 90 ก็ส่วนมากกระบะจะใส่เจกัน
ใช่ยุคนั้นจะยกจากดีเซล
อ่าฮะ
มาเป็น J กัน
ใส่เบนซิน
1G 7F แล้วก็มา 1J 2J ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Turbo หมดคันนี้
Turbo มันก็จี๊ดจ๊าดกว่า
ทำเองหรือเปล่าครับป๋า
อู่ในหาดใหญ่นะครับมีเก็บงานก็เป็นรอบหลังสุดก็เป็นอู่พี่ไก่อู่ไก่หาดใหญ่
อ๋อไก่หาดใหญ่ที่ทำรถแข่งด้วยเซโร่ยกล้อเซโร่ยกล้อในตำนานอ๋อ
โอเคที่เซ ฟิโลยกล้อโอเคนะครับ เป็นคนเก็บงานครั้งหลังสุด
งั้นต้องถามหน่อยแล้วว่า modify อะไรไหมไส้ใน
modify อะไรไม่ครับเน้นเดิมๆ
ไม่ คือยกจากเชียงกงมายังไงใส่เลย
ถูกต้องมีแค่พี่ไก่ทำกล่องให้นิดหน่อยก็เป็นจูน E20 ไปใส่น้ำมัน E20
แต่ก็มีเก็บห้องเครื่องหน่อยโล่งๆ
ครับผม
แค่นี้ก็พอยังป๋าขับสนุกแล้วใช่ไหม
ใช่แค่นี้ก็พอได้มันละหาตังค์เติมมันกันหนุกละ
แค่หนึ่ง <laughs> เพราะเอาจริงๆ 1J เดิมๆมามันก็280ม้าแล้วมั้งเดิม
ใช่ครับใจจริงก็คืออยากขึ้นโบเดี่ยวแต่ว่า
ๆ
เอาแค่นี้ก่อน
อินเตอร์ไปซ่อนไว้ไหนอ่ะ
อยู่หลังกันชนครับหลังกันชน
อยู่นี่
ใช่อยู่หลังกันชน
แอบไว้อยู่นี่โอ้โห
เน้นเก็บงานเดิมๆไม่
ไม่โชว์เหรอครับไม่โชว์เทอร์โบเหรอหมกนี่
หมก
<laughs> หมกนี่
ใช่เน้นเก็บ body ข้างนอกเดิมๆทำสีดำเดิมๆล้อก็ตรงยุค
สีดำ ครับ
BBS
ขอบเท่าไหร่ป๋า
18 ครับกว้างหน้า 7 หลัง 8
อันนี้เตี้ยพอยังตามที่ป๋าใช้
พอแล้วครับคือไม่อยากเว้ากันสิครับตอนนี้ก็คือเน้นเอาให้สุดแค่นี้
ก็คือยังเป็นคัสซีเดิมอยู่แค่แบบทำโช้คให้มันเตี้ยลงเอาโช้คเดิมไปทำใช่ไหมป๋า
ใช่ครับซีเดิม ใช่ใช่ใช่ โช้คเปลี่ยนครับเปลี่ยนโช้คแก๊สหมดเลยสิ
อ๋อเป็นแก๊สหมดเลยไอ้พวกนี้มันมีตรงรุ่นมันไหมหรือว่าต้องเอาตัวรุ่นอื่นมาใส่
ครับผม มีครับ
มีตรงรุ่นมันอยู่
มีของดากอนมีครับตัวนี้ปี 2002 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมมาเป็น D-Max
อ๋อก็คือตัวนี้
ตัวนี้ตัวสุดท้ายเลย สุดท้ายหลังจากตัวนี้ก็เป็น D-Max
feeling ต่างกันเลยไหมครับจากดีเซลเป็นเบนซิน
ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันชอบไหนมากกว่า
ชอบตัวนี้มากกว่า
ตรงยุค
ใช่
ที่เล่นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พอยุคก่อนก็คือยุคกระสุน
ประมาณนี้หมด
เบนซินใช่กระบะเบนซินมา
ด้วยได้อู่ที่นี่ด้วยช่างไก่หาดใหญ่ตรงสายเลย
ใช่ ถูกต้องเขาทำรถแข่งแล้วก็เก็บงานฝีมืออะไรทุกอย่างก็โอเคอยู่แล้ว
เขาทำรถแข่ง Supra อะไรเซฟิโลอะไรด้วย ครับ โอเคขอบคุณมากครับป๋าครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟาร์มแล้วนะครับฝากอีกทีเลยครับ
แสงจันทร์ฟาร์มหาดใหญ่ครับฟาร์มไก่ไข่นะครับ
ครับผม มี Facebook อะไรอย่างนี้ไหมครับ
เฟซบุ๊กก็คือแสงจันทร์ฟาร์มเลย
โอเคครับผม
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ให้ดูนะครับตอนนี้มีรันเวย์อยู่หน้าเวที แต่ผมมาช้าเข้าไม่ได้ดูเด็ก ดูคนมุง
เอามีไม้มา
แน่นจัดอ่ะ
ไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป โอ้ย โอ้ยโอเค
เมื่อกี้ใช่คันนี้ป่ะที่ไปเบิ้ลกับเขาอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ผมไปดูไม่ทันงั้นขอมาดูตัวเป็นๆอีกรอบแล้วกันคันนี้คือ Vios เก็บตัวนอกคือตรงไหนบ้างครับ
มีกระจังสเปค เป็นแต่ว่าไฟท้ายสเปค US มีผมอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เอามา
ก็คือกระจังหน้าตรงนี้ที่ต่างกันใช่ไหม
มีโลโก้มาด้วย
ไอเบลต้านี่คืออะไรครับ
เป็นชื่อของ Vios ตัวนอก
อ๋อ
ผลิตส่งข้างนอกเขาจะเรียกเบลต้า
เบลต้า
แต่ถ้าฝั่งเอเชียฝั่งไทยจะเรียกว่า Vios
อันนี้คือเครื่องเดิมมันป่ะหรือว่าเปลี่ยน
เดิมครับ1 FZ แต่ว่าลูกก้านไม่ใช่
แล้วก็เซต turbo จากอู่ไหนเอ่ย
สอเมืองคอนครับ
สอเมืองคอน
สอเมืองคอนคาราช็อป
จากนครศรี
ครับผม
ขี่มาจากนครศรี
ขี่มา
แล้วก็จะขับกลับหรือว่าพักก่อน
ใช่
ขับกลับเลยอันนี้มัน
ตรงนี้เหนียวผมใช้มา3 ปีแล้ว
อันนี้มันคือสีอะไรอะครับ
สี50 ปี toyota ครับ
เอาเหรอเป็นสีพิเศษมันอันนี้คือสีเดิมมาจากโรงงานปะหรือว่าเรามาทำอ๋อไปเอาเบอร์จากโรงงานมาอ๋อ มากับ TE ล้อ Midnight Blue อันนี้เป็น turbo ของอะไรครับ F55 กี่ม้าครับคันนี้260
โดยประมาณ
อันนี้พอเซ็ตโบก็ขึ้นมาเป็น100 ม้าเลย
ใช่ครับลูกนี้ลูกที่สอง
ลูกที่สองอ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้ใช้04
อ๋อเหรอ
แต่ว่าท้ายมันหมดไป
ทรงก็แอบไม่ได้ซิ่งมากนะหมกเลยเนี่ยหมกเลยเนี่ย ขอบคุณมากครับจากอูไหนเกียร์ให้โปรโมทอูหน่อย
เมืองคอนคาราช็อปครับ
ใครสนใจไปเซ็ตได้
นี่เรามาเป็นพันธมิตรกันก็ขอบคุณ GT ที่ให้มีงานดี
งานดีจริง
ๆผมว่านะแม่งฟังก็รู้เรื่องของติ๊กเกอร์นี่แหละ จบคลิปแล้วจบคลิปแล้วไปแล้วครับลาไปก่อนนะกับ Street Dog Fest รอบนี้3 วันวันแรก Wet Fest วันที่2ดีเซลไป3เบนซินจบไปแล้วกับพวกเรานะครับผมชาวแก๊ง Street Dog Street Metal Red Boy ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าไม่รู้เมื่อไหร่กับ Street Dog Fest ไปครับบ๊ายบาย